พลพรรคนักปรุง plus
โอเคครับเราจะมาเริ่มผสมแป้งก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบง่ายๆก็จะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับปัญหาของแป้งอเนกประสงค์เนี่ยคือทอดแล้วมันจะกรอบไม่นานนะครับเราก็เลยผสมแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับปีกบนแล้วก็ปีกกลางนะครับแล้วก็คลุกแป้งนะครับเราจะเคาะแป้งส่วนเกินออกนะครับ จุ่มน้ำ นะครับด้วยความรวดเร็วแล้วก็กลับมา คลุกแป้งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่ครับแล้วก็เคาะส่วนเกินออกนะครับวางพักเอาไว้ พอเราคลุกแป้งที่ไก่เสร็จหมดแล้วนะครับเราก็เอาไปทอดกันครับนี้น้ำมันเราตั้งเอาไว้ร้อนแล้วนะครับผมก็จะทอดแยกนะครับจะทอดปีกบนก่อนเพราะว่าถ้าเราทอดรวมๆกันเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันสุกไม่พร้อมกัน ใส่ลงไปได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับก็คือตัวฟองนะครับฟองน้ำมันที่มันเดือดนะครับมันเบาลงนะครับหมายความว่าไก่เราเนี่ยสุกแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเริ่มทำตัวซอสกันนะครับเราจะทำน้ำที่มีรสชาติของขิงกับกระเทียมก่อนนะครับเราก็จะเอาไปต้มนะครับขิงสับลงไปตามด้วยกระเทียมสับนะครับ นี่น้ำเดือดนะครับพอเดือดปุ๊บเราจะได้กลิ่นขิงกลิ่นกระเทียมขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมก็ปิดไฟเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกรองกันนะครับ ได้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาผสมส่วนผสมที่เหลือนะครับก็จะมีตัวนี้เลยครับพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือซอสบาร์บีคิวของ Mccormick ครับตัวนี้จะเป็นรส Chili and Pepper นะครับตัวซอสบาร์บีคิวของ Mccormick เนี่ยจะมีทั้งหมด3รสด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งส่วนผสมของพริกไทยดำนะครับกระเทียมหอมใหญ่นะครับรสชาติก็จะกลมกล่อมนะครับตัวนี้สารพัดประโยชน์เอาไปหมักเอาไปทาเอาไปจิ้มนะครับได้หมดเลยสูตรนี้เราจะใช้แค่ประมาณ50 กรัมนะครับจริงๆเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดัดแปลงให้มันออกรสชาติแบบสไตล์เกาหลีกันนะครับผมก็จะใส่ตัวนี้ไปเลยครับโคชูจังนะครับเสร็จแล้วนะครับตามด้วย corn syrup นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่ลงไปเพื่อให้มันเกิดความเงานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตั้งไฟนะครับเคี่ยวให้มันข้นขึ้นเล็กน้อย วิธีดูง่ายๆนะครับก็คือเราลองเอาพายหรือว่าตะหลิวไม้นะครับลองปาดดูนะครับเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับข้นๆก็แสดงว่าใช้ได้แล้วผมก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนะครับถึงขั้นนี้เนี่ยให้เราปิดไฟก่อนนะครับ